สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานมาฝาก1คันนะครับ คันนี้ Honda Civic ตาเหยี่ยวนะครับ Dimension ปี 2004 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ 1.7 ออโต้เครื่อง vtec ครับ 139,000 บาทนะครับ สีสันเงางาม 90% นะครับ จัดทรงใส่ล้อมาเรียบร้อยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ 139,000 บาทนะครับ เอกสารครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ บริการจัดส่งในทั่วไทยนะครับ ภายในสวยและใหม่มากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ได้ Civic ปี 2004 ครับ เป็นเครื่อง vtec 1.7 ออโต้น้ำมันล้วนครับ รถสวยสภาพดีงามราคาน่าจับจ้องมากๆนะครับตัวนี้ คันนี้ใช้งานไปแล้ว 230,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพรถโดยรวมสวยสมบูรณ์สุดๆครับคันนี้ เช็คชมดูรถทดลองขับแถวคลองทวีวัฒนาย่านบางแคนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ในราคา 139,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ครับ รถสวยสภาพดีครับ Civic เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยความหรูหราและสวย รวมถึงการซ่อมบำรุงดูแล ตัวนี้ถือว่าดูแลง่ายครับ ไม่แรงไม่แพงครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน Dimension ขับ Civic ขับ หรือตาเหยี่ยวขับก็ได้ครับ จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริง สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้ครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้สมบูรณ์ครับ ยางดอกลึกใช้งานกันได้เลยครับคันนี้ ดูรถทดลองขับ รับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านครับ สีสันเงางามดำดุแบบนี้นะครับ ลองชมดูนะครับจะถูกใจหรือเปล่า ในงบประมาณ 139,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ลองชมดูได้นะครับ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ภายในก็งามนะครับ ตัวนี้แอร์ออโต้เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ภายในสวยๆ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ ตัวนี้เป็นไมล์เรืองแสงนะครับ ตัวท็อป เช็คชมดูรถตรวจสอบได้เลยครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นนะครับ ปี 2004 Civic Dimension ตาเหี่ยวครับ เช็คชมดูได้ครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับ จะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้ครับ แต่เบื้องต้นเราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อครับ ไม่มีจมน้ำการันตีโครงสร้างให้ครับ รถเดิมครับ ได้สวยหน้าสวยท้ายครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รถสภาพนี้นะครับ ใครที่ถูกใจลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหา Civic นะครับ รถสวยชัดเจนนะครับ คัดให้เช็คให้ดูแลเรียบร้อยครับ รถสวยซื้อไปใช้ได้เลยครับ ขายสภาพสวยครับ ท่านที่หาอยู่น่าจะถูกใจนะครับ จัดทรงใส่ล้อมางามๆครับ เอกสารครบถูกต้องกฎหมายครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ปีหน้า 2566 เลยครับ โทรเจรจาได้